พุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆ อย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมายเต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีระธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีระธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด นี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่น เดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้
เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศ เพื่อเข้าเฝ้าฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมาย แต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้น จะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้ว
อานนท์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่ง หนึ่ง อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ สอง พุทธคยาในแคว้นมคธสถานที่ที่เราตรัสรู้ สาม ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยานเมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริก ไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
พระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์นี้มีสตรีเป็นอันมาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติ และเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
อานนท์ ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วย นั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วย จะปฏิบัติอย่างไร
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติควบคุมสติ สำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี
จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้น แล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอมตั้งบนเชิงตะกอน ที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเท่ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะ โดยสะดวกตลอดกาลนาน
สุภัททะ จะขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ให้ได้ นี่เรามรกษัตริย์แต่ละสกุลก็เพิ่งจะเข้าเฝ้าไปเสร็จเรียบร้อยทุกพระองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงประชวรหนักหากเราปล่อยให้พบอีกจะทำให้พระพุทธองค์ลำบากพระวรกายยิ่งนัก สุภัททะ เราให้ท่านเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ไม่ได้หรอก เวลานี้พระพุทธองค์ประชวรหนัก ควรได้พักผ่อนบ้าง
อานนท์ ให้สุภัททะเข้ามาเถิด
ในขณะนี้มีสำนักลัทธิที่มีชื่อเสียง มีผู้เคารพนับถือมากมายอยู่ถึงหกแห่ง ในบรรดาครูทั้งหกนี้ มีท่านไหนเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสบ้าง
สุภัททะ ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์แปดประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใส มีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง
พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้น เป็นธรรมอันประเสริฐ ข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านาน ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด
อานนท์ เธอจงรับเป็นธุระจัดการบวชให้สุภัททะด้วยเถิด สุภัททะ เธอจงพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สุภัททะ เธอจงดำรงเพศบรรพชิต โดยการถืออาหารบิณฑบาต อาศัยผ้าบังสกุลจีวร อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะ รักษาสังขารด้วยยาน้ำมูดให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด
เมื่อพระสุภัททะ รับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้ว ได้หลีกออกไปบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียรเพียงผู้เดียว และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเอง นับเป็นพระสาวกองค์สุดท้ายที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของพระพุทธเจ้า
ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้วพระธรรมวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยแม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น
พระพุทธองค์ จะทรงทอดทิ้งเราเสด็จปรินิพพานซะแล้ว เราสู้อุตส่าห์ติดตามพระพุทธองค์มานาน แต่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนกับพระสาวกอื่นๆเลย
ท่านอานนท์ พระบรมศาสดาให้มาตามท่านเข้าไปเฝ้า
อานนท์มานั่งที่นี่เถิด อานนท์ อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งมีเกิดก็ย่อมมีดับสลายลงในที่สุด เธอได้ติดตามเฝ้าปฏิบัติเรามานาน จงอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร จะได้บรรลุอรหันต์ในไม่ช้า อานนท์ ฉันนะ ถือว่าตนเองมีความสำคัญ เพราะเคยติดตามเราตั้งแต่ก่อนออกบวช จึงเป็นผู้ว่ายากสอนยาก เมื่อเราปรินิพพาน จะยิ่งว่ายากสอนยากหนักขึ้น ไม่ยอมฟังพระสาวกอื่นๆ เพราะขาดความยำเกรง ดังนั้น จงทำพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะ
พรหมทัณฑ์นั้นทำยังไงเหรอพระพุทธองค์
ภิกษุทั้งหลายไม่ว่ากล่าวไม่ให้โอวาทไม่สั่งสอนไม่เจรจาคำใดๆด้วยทั้งสิ้น เมื่อฉันนะถูกสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แล้วจะสำนึกตัวเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายและจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด ภิกษุทั้งหลายตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิด เคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุ ผู้อาวุโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารี มาสู่สำนัก และอยู่เป็นสุข ตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลว ไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ตราบนั้น เธอทั้งหลาย จะไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด
เมื่อพิธีถวายพระเพลิงเสร็จสิ้นแล้ว โทนพราหมณ์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้จัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์และพราหมณ์ทั้งแปดเมือง เพื่อนำไปสักการะบูชา ที่แคว้นของตน โดยสร้างสถูปเป็นที่ประดิษฐานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุดังนี้ หนึ่ง พระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงสร้างที่กรุงราชคฤห์ สอง กษัตริย์ลิชวี ทรงสร้างที่เมืองเวสาลี สาม กษัตริย์สากยะ ทรงสร้างที่กรุงกบิลพัส สี่ กษัตริย์โมริยะ ทรงสร้างที่เมืองอัลกัปปะนคร ห้า กษัตริย์โกริยะ ทรงสร้างที่รามคาม หก กษัตริย์มัลละ ทรงสร้างที่นครปาวา เจ็ด กษัตริย์มัลลกุสินารา ทรงสร้างที่นครกุสินารา แปด มหาพราหมณ์ สร้างที่เมืองเวททีปกะนคร ส่วนโทนพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนาน ตวงพระบรมสารีริกธาตุที่นครกุสินารา เรียกกันว่า ตุมพสถูปหรือตุมพเจดีย์ หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วสามเดือน พระมหากัสสปะเป็นผู้นำคณะภิกษุสงฆ์ กระทำสังคายนาพระธรรมวินัย ที่ถ้ำสตบรรณคูหา ข้างเขาเวภาระบรรพตใกล้กรุงราชคฤห์ มีพระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ การทำปฐมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนั้น เจ็ดเดือนจึงแล้วเสร็จ